ลักษมีตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่หน้าบ้านราโนบอกลักษมีว่าเธอได้ยินริชีบอกคนอื่นว่าปาโรไม่ต้องการจะกลับไปที่หมู่บ้านและต้องการอยู่ที่นี่ทั้งๆที่ปาโรพร้อมจะกลับไปกับลักษมีลักษมีบอกปาโรเป็นแค่เด็กและไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ราโนบอกแต่เธอเข้าใจทุกอย่างและครอบครัวโอเบอรอยกำลังหักหลังลักษมีอีกครั้งลักษมีบอกปล่อยให้ครอบครัวโอเบอรอยทำในสิ่งที่ต้องการราโนบอกริชีกำลังทำลายชื่อเสียงของเธอทำให้เธอกลายเป็นแม่ที่ไม่ดีอายุธบอกลักษมีว่ามันไม่ใช่แบบนั้นลักษมีบอกราโนว่าเธออาจจะเป็นภรรยาที่ดีลูกที่ดีหรือพี่สาวที่ดีไม่ได้แต่เธอเป็นแม่ที่ดีในบ้านอัญจันบอกริชีว่าลักษมีไม่ได้เป็นแม่ที่ดีคาริชมาบอกริชีว่าลักษมีไม่อบรมสั่งสอนปาโรให้ดีนีลามบอกเธอสงสัยว่าถ้าปาโรรักพวกเขามากแล้วทำไมลักษมีถึงต้องการจะพาปาโรไปจากพวกเขาชาลูเข้ามาในบ้านบอกเป็นเพราะนีลามต่อว่าปาโรริชีขอให้ชาลูอย่าได้โต้เถียงกับนีลามบอกเขาเชื่อว่ามันเป็นความผิดของแม่เขานีลามบอกริชีว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดราโนบอกนีลามทำผิดที่ต่อว่าปาโรมากมายนีลามบอกมันเป็นความผิดของลักษมีที่ปิดบังความจริงทำให้เธอปฏิบัติต่อปาโรแบบนั้นราโนบอกให้นีลามหยุดพูดอัญจันกับคาริชมาบอกให้ราโนระมัดระวังคำพูดราโนบอกว่าทุกคนไม่พอใจเพียงเพราะลักษมีปิดบังความจริงเกี่ยวกับปาโรแต่ทุกคนกลับไม่เห็นว่าลักษมีดูแลปาโรด้วยความยากลำบากอย่างไรคาริชมาบอกลักษมีไม่ควรจะดูแลปาโรเพียงลำพังควรจะบอกความจริงแก่พวกเขาชาลูถามว่าลักษมีจะกล้าบอกทุกคนได้อย่างไรเพราะทุกคนจะต้องไม่เชื่อลักษมีเข้ามาในบ้านบอกทุกคนว่าที่เธอปิดบังความจริงเกี่ยวกับปาโรไว้เพราะเธอไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นมาริชกาบอกลักษมีว่าพวกเขาทำดีกับลักษมีมาโดยตลอดและมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ว่าเธอไม่ได้มีความสุขในชีวิตจากความหรูหราเหล่านั้นเธอไม่ได้รับความรักและความเคารพจากครอบครัวนี้เลยแต่ครอบครัวนี้กลับทำลายศักดิ์ศรีของเธอเธอมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวนี้แต่เธอก็กลับถูกหักหลังเธอมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเธอมีครอบครัวที่เธอรักเธอเคยบอกมาริชกาแล้วที่ห้างสรรพสินค้าว่ามาริชกาจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ริชีถามรัศมีว่าห้างสรรพสินค้าไหน ลักษมีบอกห้างสรรพสินค้าที่พวกเขาเจอกันตอนนั้นมาริชการู้แล้วว่าปาโรเป็นลูกสาวของพวกเขามาริชกาจะมอบเงินให้เธอเพื่อให้เธอพาปาโรออกไปจากเมืองนี้ทุกคนได้ยินก็ตกใจ นีลามถามมาริชกาว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ มาริชกาบอกทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เธอทำลงไปเพราะว่าความกลัว เธอตั้งใจจะบอกเรื่องนี้แก่ทุกคนอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นผลตรวจ ดี เอ็น เอ ระบุว่าปาโรไม่ใช่ลูกสาวของริชี เธอจึงไม่ได้พูดอะไรและมั่นใจว่าลักษมีเป็นคนที่สับเปลี่ยนผลตรวจ ดี เอ็น เอ ลักษมีบอกเธอเป็นคนทำเองเพราะเธอไม่ต้องการจะให้ใครรู้ความจริงเกี่ยวกับปาโรและไม่ต้องการจะให้ปาโรอยู่ที่นี่เธอโชคดีที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านหลังนี้แต่ตอนที่เธอต้องการครอบครัวกลับไม่มีใครอยู่ข้างเธอตอนที่เธอตั้งท้องปาโรเธออยากจะบอกข่าวดีนี้แก่ทุกคนแต่เธอก็ห้ามตัวเองเอาไว้เพราะว่าเธอนึกถึงสิ่งที่ทุกคนเคยทำกับเธอและเธอจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับปาโรนีลามบอกลักษมีว่านับจากนี้ไปปาโรจะต้องอยู่กับพวกเขาที่นี่และเธอไม่อยากจะพูดอะไรอีกจากนั้นนีลามกับคนอื่นๆก็เดินจากไปลักษมีบอกริชีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเขาริชีถามมันเป็นความผิดของเขาได้อย่างไรลักษมีบอกเพราะเขาบอกนีลามว่าปาโรต้องการจะอยู่ที่นี่กับทุกคนและนีลามอาจจะแก้แค้นปาโรได้ริชีบอกความรักของแม่เขาที่มีต่อปาโรไม่ใช่เรื่องโกหกแม่รักปาโรมากตั้งแต่วันที่รู้ว่าปาโรเป็นหลานสาวของตัวเองลักษมีถามเขาว่าเขาคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของนีลามอย่างนั้นหรือก่อนที่ลักษมีจะเดินจากไปที่หน้าบ้านนีลามบอกทุกคนว่าเธอทนไม่ได้ที่ลักษมีกล่าวหาพวกเขาดาดีถามว่าเกิดอะไรขึ้นนีลามบอกดาดีว่าลักษมีไม่ยอมรับความผิดของตัวเองที่ไม่บอกความจริงเกี่ยวกับปาโรแก่พวกเขาดาดีบอกลักษมีคงจะมีเหตุผลนีลามบอกเธอไม่ได้สนใจเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเธอที่จะรู้เกี่ยวกับปาโรและเธอจะไม่ปล่อยให้ลักษมีทำตัวเป็นคนดีอีกต่อมาดาดีมาที่หน้าแท่นเทวรูปเพื่ออธิษฐานขอให้ปาโรปลอดภัยอย่าได้ให้ปาโรต้องพลากจากลักษมีที่หน้าบ้านทุกคนโวยวายที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทำงานล่าช้าเจ้าหน้าที่บอกมันไม่ง่ายที่จะช่วยปาโรขึ้นมาพวกเขากำลังพยายามอยู่ ลักษมีบอกเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาวิตกกังวลเพราะปาโรตกลงไปในบ่อนานแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าพ่อแม่ของปาโรเท่านั้นที่สามารถอยู่ใกล้บ่อน้ำได้ส่วนคนอื่นนั้นให้ถอยออกไปลักษมีขอให้เจ้าหน้าที่อนุญาตนีลามด้วยเจ้าหน้าที่ตอบตกลงอธิบายว่าพวกเขากำลังจะขุดดินจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อลงไปช่วยปาโรลักษมีตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก ริชีบอกให้เจ้าหน้าที่รีบดำเนินการเจ้าหน้าที่บอกว่าหมอกำลังมาที่นี่เพื่อตรวจดูอาการของปาโรทันใดนั้นหมอมาถึงที่นั่นและดูปาโรผ่านจอภาพหมอบอกเจ้าหน้าที่ว่าที่ก้นบ่อน้ำบาดาลจะมีระดับออกซิเจนต่ำแต่ปาโรก็ยังคงหายใจอยู่พวกเขาจะต้องรีบทำให้เธอตื่นฟื้นได้สติไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายได้ลักษมีร้องไห้บอกปาโรจะต้องไม่เป็นอะไรริชีปลอบลักษมีบอกว่าปาโรต้องการพวกเขาอนุชกาพูดยุแย่มาริชกาว่าเธอเคยได้ยินมาว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้คนสองคนกลับมารักกันได้เจ้าหน้าที่หย่อนอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารลงไปในบ่อน้ำหมอบอกให้ลักษมีพยายามพูดคุยกับปาโรเพื่อให้ปาโรฟื้นได้สติลักษมีขู่ให้ปาโรตื่นขึ้นมาไม่อย่างนั้นเธอจะหนีกลับไปที่หมู่บ้านและจะจัดงานวันเกิดกับซื้อของขวัญให้เพื่อนของปาโรริชีถามว่าทำไมลักษมีถึงพูดแบบนั้นลักษมีบอกเธอต้องให้ปาโรรู้สึกอิจฉาเพื่อที่ปาโรจะได้ฟื้นขึ้นมานีลามแย่งไมค์มาจากลักษมีร้องเรียกให้ปาโรฟื้นขึ้นมาและเธอจะไม่ต่อว่าปาโรอีกริชีบอกให้แม่ปล่อยให้ลักษมีพูดกับปาโรเพราะสายสัมพันธ์ของแม่กับลูกแน่นแฟ้นกว่าจากนั้นริชีบอกให้ปาโรฟื้นขึ้นมาเพราะลักษมีร้องไห้อย่างหนักทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงปาโรบอกให้ลักษมีอย่าร้องไห้ทุกคนดูจอภาพก็ดีใจเมื่อเห็นปาโรเริ่มฟื้นได้สติแล้วลักษมีกับริชีบอกให้ปาโรไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนอยู่กับเธอนักข่าวรายงานข่าวเกี่ยวกับความรักของริชีลักษมีและปาโรทำให้มาริชกาไม่พอใจและเดินหนีไปอนุชกาตามมาริชกาไปถามว่าเธอเดินหนีมาทำไมมาริชกาบอกเธอทนฟังนักข่าวพูดไม่ได้เธอกับริชีเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันแต่หัวใจของพวกเขาก็ไม่เคยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วริชีกับลักษมีจะกลับมาใกล้ชิดได้อย่างไรอนุชกาจะเดินจากไปแต่มาริชกาบอกให้อนุชกาพูดในสิ่งที่ต้องการ อนุชกาบอกเธอพยายามจะพูดกับมาริชกาแต่มาริชกากลับคิดว่าตัวเธอมาสร้างปัญหาให้เธอแค่พูดความจริงเท่านั้นมาริชกาบอกว่าความจริงก็คืออายุธไม่ได้รักอนุชกาอนุชกาบอกมันเป็นคนละเรื่องกันและเธอแค่ต้องการจะเตือนมาริชกาเท่านั้นมาริชกาบอกว่าอายุธยังคงรักชาลูคนเดียวเท่านั้นและไม่ได้รักอนุชกาเลยทางด้านริชีถามปาโรว่าเธอได้รับบาดเจ็บหรือไม่และสามารถขยับตัวได้หรือไม่ปาโรบอกให้ลัศมีอย่าร้องไห้ลัศมีบอกเธอไม่ได้ร้องไห้ถามปาโรว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ปาโรบอกเธอสบายดีและเธอเข้มแข็งเหมือนริชีเจ้าหน้าที่ชื่นชมปาโรที่เข้มแข็งมากในสถานการณ์แบบนี้ปาโรบอกลัศมีว่าที่ที่เธออยู่มืดมากและเธอมองไม่เห็นอะไรเลยลัศมีบอกให้ปาโรไม่ต้องกลัวพวกเขาจะช่วยเธอขึ้นมาปาโรตอบตกลงจู่ๆปาโรก็ตะโกนเรียกลัศมีและร้องไห้ทำให้ทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นและถามปาโรว่าเธอเป็นอะไรไปปาโรบอกที่แขนของเธอมีเลือดออกเธอรู้สึกเจ็บมากทุกคนเห็นในจอภาพก็ตกใจนีลามบอกหมอว่าปาโรได้รับบาดเจ็บลัศมีกับริชีบอกให้ปาโรเข้มแข็งเอาไว้ปาโรบอกเธอรู้สึกเจ็บมากอายุธกับชาลูบอกให้ลัศมีอย่าร้องไห้เจ้าหน้าที่ส่งยาลงไปริชีบอกให้ปาโรทายาแล้วเธอจะหายเจ็บปาโรพยายามจะหยิบยาแต่ทำไม่ได้บอกให้ลัศมีมาช่วยเธอลัศมีจะลงไปในบ่อน้ำเพื่อช่วยปาโรแต่ริชีกับเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้ลัศมีบอกริชีว่าปาโรต้องการเธอริชีพยายามปลอบลัศมีและพาเธอออกมาให้ห่างจากบ่อน้ำนีลามตำหนิลัศมีบอกว่าปาโรอาจจะได้รับอันตรายได้ที่ไหนบ้านโรฮันอยู่กับสามีคาริชมาขอให้อีกฝ่ายปล่อยให้เขาไปหาปาโรมันปริดบอกโรฮันว่ามันไม่ปลอดภัยโรฮันบอกปาโรตกลงไปในบ่อน้ำก็เพราะเขาแต่เมื่อได้ฟังว่ามันไม่ใช่ความผิดของโรฮัน โรฮันก็บอกว่าปาโรคงจะกลัวมากและเธอต้องการเขามันปริดบอกมาริชกาจะไม่พอใจได้ ดาดีเห็นเหตุการณ์จึงมาบอกให้เขาปล่อยให้โรฮันออกไปและบอกให้โรฮันระมัดระวังตัว โรฮันขอบคุณดาดีและรีบวิ่งออกไปที่หน้าบ้านลัศมีบอกนีลามว่าเธอแค่อยากจะช่วยปาโร นีลามบอกลัศมีว่าถ้าเธอลงไปติดอยู่ข้างล่างอีกคนจะทำอย่างไรและพวกเขาจะต้องทำให้ปาโรมีกำลังใจ ริชีขอให้แม่เข้าใจลักษมีเพราะลักษมีดูแลปาโรเพียงลำพังมาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาริชีขอให้แม่เข้าใจลักษมีเพราะลักษมีดูแลปาโรเพียงลำพังมาตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมานีลามบอกเธอเองก็เป็นแม่คนเธอเข้าใจความรู้สึกลักษมีต่อมาทุกคนดีใจเมื่อเห็นปาโรหยิบอุปกรณ์มาทำแผลลักษมีตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปาโรบอกลักษมีว่าเธอไม่อยากให้ลักษมีถูกนีลามตำหนิลักษมีนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเธอกับปาโรปาโรบอกให้ลักษมีอย่าร้องไห้เพราะเธอจะทายาแล้วอนุชกาเห็นริชีกอดลักษมีจึงบอกคาริชมาว่าเธอพยายามจะบอกเรื่องนี้แก่มาริชกาแต่มาริชกาไม่รับฟังเธอที่ในบ้านมาริชกาเห็นโรฮันจะออกไปหาปาโรจึงได้ห้ามไว้และตำหนิโรฮันเสียงดังดาดีผ่านมาเห็นจึงบอกให้มาริชกาปล่อยโรฮันไปมาริชกาขอโทษดาดีดาดีตำหนิและเดินจากไปด้วยความไม่พอใจคาริชมากับอนุชกายืนฟังอยู่เข้ามาถามมาริชกาว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นกับโรฮันมาริชกาบอกเธอเป็นห่วงโรฮันและไม่อยากให้เขาออกไปหาปาโรแต่ทุกคนกลับคิดว่าตัวเธอทำผิดคาริชมาบอกริชีอยู่ใกล้ลักษมีและกำลังปลอบใจลักษมีอยู่ข้างนอกเธอพาอนุชกามาหามาริชกาเพื่อทำให้อนุชกาเข้าใจว่าอนุชกาไม่ควรจะคาดเดาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับริชีและลักษมีอนุชกาบอกคาริชมาว่าเธอแค่พูดในสิ่งที่เธอเห็นเท่านั้นและเหตุการณ์นี้จะทำให้ริชีกับลักษมีใกล้ชิดกันมากขึ้นมาริชกาบอกว่าปาโรจะต้องตายและริชีกับลักษมีก็จะต้องทะเลาะกันคาริชมาตกใจถามว่าทำไมถึงได้คิดแบบนี้เพราะปาโรเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพวกเขาคาริชมาบอกว่ามาริชกาเป็นบ้าไปแล้วจริงๆและมันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงเพราะสิ่งสำคัญคือปาโรเป็นสายเลือดของริชีมาริชกาบอกเธอรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะต้องมีคนพูดแบบนี้ออกมาแต่เธอไม่คิดว่าจะเป็นคาริชมาคาริชมาบอกเธอไม่ได้หมายความว่าโรฮันไม่ใช่ทายาทของครอบครัวมาริชกาบอกเธอเข้าใจทุกอย่างและเดินจากไปอนุชกาบอกคาริชมาว่าตัวเธอจะไปคุยกับมาริชกาเองโรฮันวิ่งออกมาที่หน้าบ้านอันจันห้ามโรฮันไว้บอกมันไม่ปลอดภัยลักษมีมาหาโรฮันโรฮันบอกอันจันว่าเขาจะไม่เป็นอะไรเพราะลักษมีจะอยู่กับเขาลักษมีได้ยินโรฮันเรียกเธอว่าแม่จึงบอกเขาว่าปาโรจะต้องไม่เป็นอะไร โรฮันบอกก็อยากคุยกับปาโรลัศมีก็พามาหาริชีกับอายุธที่กำลังคุยกับปาโรผ่านไมโครโฟนโรฮันถามปาโรว่าเธอเป็นอย่างไรบ้างปาโรบอกเธอสบายดีบอกให้เขาไม่ต้องกังวลโรฮันบอกให้ปาโรรีบขึ้นมาปาโรขอให้โรฮันดูแลลัศมีแทนเธอถ้าเธอเป็นอะไรไปริชีบอกให้ปาโรอย่าได้พูดแบบนั้นเพราะพวกเขาจะช่วยเธอขึ้นมา จากนั้นริชีหลบมาที่มุมหนึ่งและนั่งร้องไห้ลัศมีตามริชีมาริชีบอกลัศมีว่าเขารู้สึกอ่อนแอมากและไม่สามารถแสดงให้ปาโรเห็นได้เพราะปาโรจะเสียขวัญกำลังใจลัศมีปลอบเขาว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งและปาโรก็เชื่อมั่นในตัวเขามากกว่าเธอเธอขอให้เขาทำให้ปาโรเห็นว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งริชีเห็นด้วยกับลัศมีบอกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยปาโรลัศมีเผลอเช็ดน้ำตาให้ริชีริชีขอบคุณเธอที่พูดให้กำลังใจเขาในบ้านอนุชกาตามมาริชกามาที่ห้องบอกให้มาริชกาอย่าทะเลาะกับทุกคนไม่อย่างนั้นเธอจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเธอเองก็อยากให้ปาโรตายเช่นกันแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะมันจะทำให้เธอดูเป็นคนไม่ดีมาริชกาถามว่าแล้วเธอควรจะทำอย่างไรอนุชกาบอกให้มาริชกาไม่ต้องทำอะไรเพราะเธอคิดว่าปาโรจะต้องตายและหลังจากนั้นริชีกับลัศมีก็จะต้องแตกหักกันที่หน้าบ้านชาลูกับอายุธพยายามพูดให้กำลังใจปาโรแต่พวกเขาพบว่าปาโรหลับตาลงหมอบอกให้ทุกคนอย่าปล่อยให้ปาโรหลับไปไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาได้ทุกคนพยายามพูดคุยกับปาโรแต่ปาโรไม่โต้ตอบทำให้ทุกคนวิตกกังวลโรฮันขอให้ปาโรพูดคุยกับเขาไม่อย่างนั้นกฤษจะทำร้ายเขาปาโรบอกโรฮันว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ใครทำอะไรเขาได้หมอบอกทุกคนว่าปาโรดูอิดโรยเพราะความหิวเธอจำเป็นจะต้องกินอะไรไม่อย่างนั้นเธออาจจะหมดสติไปอีกครั้งลัศมีมาเตรียมอาหารให้ปาโรที่ห้องครัวคาริชมาผ่านมาเห็นจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นลัศมีบอกหมอบอกว่าพวกเขาต้องรีบเอาอาหารไปให้ปาโรโดยเร็วคาริชมาบอกให้ลัศมีไปเอาช็อกโกแลตที่ห้องเธอเพื่อเอาไปให้ปาโรด้วยต่อมาลัศมีกับคาริชมาออกมาที่หน้าบ้านพร้อมกับอาหารเจ้าหน้าที่ส่งอาหารลงไป โรฮันบอกให้ปาโรรีบกินอาหาร ปาโรบอกเธอรู้สึกอ่อนเพลียมาก ลักษมีบอกให้ปาโรพยายามกินช็อกโกแลตสักเล็กน้อย ปาโรบอกเธอไม่สามารถทำได้ ทุกคนพยายามบอกให้ปาโรเข้มแข็ง และโน้มน้าวให้ปาโรกินช็อกโกแลต